มันว่า ทำไมต้อง M2 วะ เพราะตอนนั้นน่ะแม่งแจ่มว้าวที่สุดละเพราะมันผ่านสงครามไปแล้ว สิ่งที่ตามมาคืออะไรมันก็พัฒนาต่อไอ้นักวิทยาศาสตร์ก็มานั่งที่เดิมแม่งก็พัฒนาต่อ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 มันก็เอา M2 นี่แหละไปแต่งต่อ แต่งเป็นอะไรอ่ะ M4 ก็มีนะครับ มันพัฒนาเป็น M4 M4 มีอะไร M4 แต่ก่อนก็คือ M2 นี่แหละ เอามาเติมเติมนั่นเติมนี่พอเติมเสร็จปุ๊บ มันมีเทคโนโลยีของ CPM ก็คือเอาเหล็กเป็นผงมาอัด มันก็คือกลายเป็น CPM M4 ใช้มาถึงจนปัจจุบันเนี่ยถือว่าแจ่มว้าวมากแล้ว แต่ CPM M4 มันเป็นกลุ่มเหล็ก มันเป็นกลุ่มเหล็กกล้า ไม่ใช่เหล็กกล้าไร้สนิมนะครับ CPM M4 มันมีคาร์บอน 1.4 เห็นไหมมัน up scale คาร์บอนเข้าไป โครเมียม 4%ทังสเตน 5.65 ดึงโครเมียมลงมานิดนึงนะครับ ใส่โมลิบดีนัม 5 เติมวานาเดียมไปอีก 4 นะครับ นี่ เพราะฉะนั้น CPM M4 เนี่ยค่ามาตรฐานที่เขาทำก็คือความแข็งจะอยู่ที่ประมาณ 65 Rockwell C ในขณะที่ M2 ในขณะที่ M2 ความแข็งก็จะอยู่ประมาณที่ 64 Rockwell C คุณไม่ต้องสนใจมันคือสูตรเคมีที่พัฒนาขึ้นมานะครับ เฮ้ย แล้ว M3 ไปไหนอ่ะ M3 ก็มี แต่มันไม่ค่อยดังนะครับ M3 คาร์บอน 1 1.05 โครเมียม 4.15 ทังสเตน 6.15 โมลิบดีนัม 5.75 วานาเดียม 2.5 ทีนี้มันคืออะไรล่ะ โห M2 ก็มี M3 ก็มีว่ะ M4 ก็มีเว้ย เฮ้ยแล้วทำไมมันมีเยอะ คือเวลามันผลิตออกมาทีเนี่ย มันได้มาหลาย M ไง เอางี้ เปรียบเหมือนคุณเปิดโรงงาน BMW อะ ซีรีส์3ก็ทำ ซีรีส์5ก็มี ซีรีส์7ก็มี แม่งจะดัน 3 4 รุ่น 3 4 ซีรีส์เนี่ย ขึ้นตลาดเลย เวลาคุณไปออกมอเตอร์โชว์นึกภาพออกไหมคุณจะนึกมอเตอร์โชว์ที่เมืองไทยนะ คุณนึกมอเตอร์โชว์ที่เยอรมันที่มันจัดกันเป็นเดือนอะแม่งขึ้นทั้งฟลอร์ BM แม่งทั้งตึกเลยอะ เขาดันขึ้นมาเท่านี้ แต่ตัวขายจริงๆอะซีรีส์3จะขายดีที่สุด เปรียบเสมือน M2 อะ M2 จะขายดีที่สุด แต่ M4 ขายได้น้อย มันเป็นแบบที่เขาทำขึ้นมาเพื่อความเทพ คือขายไม่เยอะหรอก แต่มีขาย เวลาดันแพ็คมา M3 ก็ต้องทำ M2 มี M3 มี M7 มีเขาดันเวลาเขาดันขึ้นแผงแบบนี้ แต่ตัวขายจริงคือ M2 เหมือนกัน M Series 3 ขายดีที่สุดนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ ลักษณะการขายมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูคอมเมนต์นิดนึงนะ ฟึบฟึบเข้าใหม่นะครับ ใครเข้ามาก็ฝากสวัสดีทักทายกันด้วยนะครับ ผมก็เล่าให้ พวกท่านฟังกันนะครับ สวัสดีครับคุณป๊อป นะครับ สวัสดีครับคุณเอิญจังนะครับพอดีผม ไม่ได้อ่าน คอมเมนต์ช่วงเมื่อกี้นะครับ ใครเข้ามาก็แวะพูดคุยกันได้นะครับเมื่อกี้คือตระกูล M นะฮะเหล็กตระกูล M แล้วเขาไปทำอะไรอีกอะเขาไปทำดอกสว่านอะไรอย่างเงี้ยทำเครื่องมือจัดเครื่องมือตัดปาดผิวดอก N มิล นั่นคือตระกูลของ M นะครับแต่จุดเริ่มต้นคือ M2 คือ M2 นี่คือพื้นฐานของทั้งหมดและคนรู้จักกันทั้งโลกเนื่องจากมันผลิตออกมาเยอะแล้วคนก็รู้จักมันสมัยสงครามโลกสวัสดีครับคุณ XTX นะครับ ใครเข้ามาแวะทักทายกันได้นะครับสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ทีนี้พอ ตระกูล M ละ ส่วนถัดมาก็คือจะเป็นตระกูล D ครับ